เอาแล้วครับพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างหงส์แดง LIVERPOOL ครับเจอกับ Wolverhampton วันเดอร์เลอร์นะสำหรับการแข่งขันฮะคืนวันนี้ครับคืนวันที่หนึ่งนะครับเวลาตีสามนะครับหรือเช้าวันที่สองตามเวลาของประเทศไทยนะครับสนามคือแอนฟิลด์นะครับผู้ตัดสินเป็นพอลเทียนี่ วี เอ อาร์ เป็นสจวตแอดเวลนะครับผลงานห้านัดหลังสุดที่พบกันนะครับเป็น LIVERPOOL ครับที่ชนะไปได้สามนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดแล้วก็ Wolverhampton ชนะหนึ่งนัดนะครับ เอาแล้วครับมาดูความพร้อม เจ้าบ้านกันอย่าง LIVERPOOL นะครับทีมของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยชนะสามจากสี่นัดในเกมเหย้าหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับโดยพวกเขาเนี่ยไม่เสียประตูมาแล้วครับสามเกมนะแต่นัดล่าสุดเนี่ยพาท่าอาสะดุดนะครับเสมอกับคริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้ก็ยังเหมือนเดิมฮะยังจะไม่มีชื่อของลุยดิอาร์ตครับที่ยังบาดเจ็บเข่านะครับเช่นเดียวกับคาวินแรมซี่เตียโกอคันทาร่าโจโกเมสนะครับที่บาดเจ็บนะและหมดสิทธิ์จะลงช่วยในเกมนี้แน่นอนแล้วนะครับส่วนในรายของอีบูฮิมาโกนาเต้นะครับกองหลังดาวรุ่งนะ ยังต้องเช็คความฟิตนะครับว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือไม่นะอาตูเมโลฮะลงเล่นให้กับ ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับต้องรอดูว่าเจอร์เก้นคล็อปจะให้โอกาสหรือไม่นะแล้วก็คนสุดท้ายเป็นดาวินนูนเยสครับกองหน้าตัวเก่งนะ ที่ต้องรอลุ้นความฟิตนะครับว่าจะมีส่วนร่วมในเกมนี้หรือไม่นะโดยเจ้าตัวเนี่ยเจ็บไหล่จากเกมที่อ่าเปิดบ้านพ่ายเรอัลมาดริดไปสู่สองประตูต่อห้านะ โดยจากผลงานสถิตินี่ดูเหมือนว่า LIVERPOOL เนี่ยกลับมาเล่นได้ดีนะครับแต่ว่าในรายละเอียดในแต่ละเกมเนี่ย LIVERPOOL ยังดูมีปัญหาอยู่นะครับทั้งหน้าเตะบาดเจ็บความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะที่เห็นได้บ่อยนะโดยเฉพาะกองหลังนะครับ อ่าถึงรวมไปถึงการจบสกอร์นะครับดูว่าดูเหมือนว่ากองหน้าตัวเองอย่างโมเมดซาร่าโคดิกาโปเนี่ย ยังจะไม่ค่อยยิงนะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นยังไงต้องรอติดตามชมกันนะครับคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของ LIVERPOOL กันครับ ผู้รักษาประตูครับคงจะไม่พ้นอลิสันเบเกอร์นะ ช่วยทีมสุดๆแล้วตอนนี้กองหลังฝั่งขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะอ่าสองตัวกลางคงจะไม่พ้นฮะจูจิลฟันไดครับจบโจเอลมาติบนะมี เนตฟิลิปแล้วก็อิบราฮิโมกับอิบราฮิมาโกนาเต้นะที่ต้องรอลุ้นว่าจะไหวไหมซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะกองกลางเหมือนเดิมฮะ จอร์แดนเฮนเดอร์สันฮะกัปตันทีมฟาบินโยแล้วก็สเตฟานบาซิติดนะมีนาบีเกตาเจมิลเนอร์ฮาวิเอเลียสนะครับที่พร้อมสอดแทรกเข้ามาได้นะครับกองหน้า โรเบโตฟิมิโนฮะเดียโกโจตาโมเมดซาร่านะครับแล้วก็อาจจะมีโคดี้กักโปฮะที่มา เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคนนะรวมทั้ง อ่าฟาบิโอคาวาโยนะ เอาแล้วครับมาดูความพร้อมของทีมเยือนกันบ้างนะครับ Wolverhampton ของโลโปเตกีเนี่ย เกมนี้นะครับยังไม่มีชื่อของชิควินโยนะที่ยังบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับบูบาก้าตาโอเร่ซาซาคาราสิต วังฮีชานนะครับแล้วก็เช็คความฟิตกองหน้านะครับอย่างมัตเทอุสคุนย่านะครับที่ว่าจะไหวไหมสำหรับเกมนี้นะครับโดย Wolverhampton เนี่ยเกมเยือนค่อนข้าง ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ชนะ นัดเดียวนะครับ เอ้ย เก็บ clean sheet ได้นัดเดียวนะครับสำหรับเกมเยือนในฤดูกาลนี้นะครับ โดย line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะ ผู้รักษาประตูฮะ โจเซ่ซาฮะ กองหลัง เนสันเซเมโดฮะ นาธานคอลิน แม็กคิวแมน บูเอโน กองกลางฮะ โปรตุเกส connection นะ จามูตินโย รูเบนเนเวส มัตเทอุสนูนเนสนะครับ กองหน้า เปโดเนโต ราอูคิมิเนส แล้วก็อาจจะเป็นเดนิเอลโพเดนครับ อาจจะมีอาดามาตาโอเล่อะไรพวกนั้นครับ สอดแทรกเข้ามานะครับ เอาแล้วครับมาวิเคราะห์ฮะ ก่อนเกมกันนะครับ คาดการณ์ผลการแข่งขัน แล้วก็รูปแบบเกมจะเป็นยังไงนะครับ โดยผมคิดว่าคู่นี้เนาะเจอกันมาค่อนข้างบ่อยเลยครับ เป็นเกมที่สี่ของฤดูกาลเข้าไปแล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้พบกันใน เอฟ เอ คัพนะ เสมอหนึ่งแล้วก็ LIVERPOOL ชนะหนึ่งฮะ แต่ว่าในลีกที่พบกันเนี่ยเป็นวูฟแฮมตันนะครับที่โอ้กด LIVERPOOL ไป สามศูนย์ เลยนะ ช่วงต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมานะ คาดการณ์รูปแบบเกมวันนี้ก็น่าจะเป็นทีมใหญ่อย่าง LIVERPOOL เจ้าบ้านนะ ที่น่าจะเป็นฝั่งที่คุมเกมฮะ พยายามบิวอัพ หาช่องเจาะวูฟแฮมตันนะครับ แล้วก็เป็นวูฟแฮมตันเนี่ยผมว่า อาจจะใช้จังหวะนี่ LIVERPOOL ฮะหลังลอยอะไรพวกนี้หรือว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยสวนกลับนะครับ อ่ะต้องมาดูกันว่าอ่า เจอร์เก้นคล็อปนะจะมีบทเรียนจากนัดล่าสุดที่เจอกับวูฟแฮมตันไหม ว่าจะแพ้อีกไหมนะแต่สำหรับเกมนี้ผมคิดว่า LIVERPOOL น่าจะเอาอยู่นะสำหรับแอนฟิลด์ในบ้านเนี่ยผมว่าค่อนข้างเชื่อใจได้นะแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่น่าจะพลาดพลั้งเป็นครั้งที่สองนะครับ ทำให้ผมคิดว่านะนัดนี้ เจ้าบ้านนะครับ น่าจะดีพอที่จะเฉือนชนะไปแบบเหือดจัดนะครับโดยคาดการสกอร์คิดว่า LIVERPOOL ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวูฟแฮมตันนะ โอเคฮะสำหรับ ก่อนเกมวันนี้ก็เรียบร้อยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Midlane ด้วยนะครับ See you again ครับผม